ที่สุดแหละ แต่ว่าสิมาเอาของข่อยหนีข่อยบ่ให้เดะ ข่อยก็สิเลี้ยงจนนั่นจากกันไปข้างหนึ่งพู้นล่ะพี่น้อง เลี้ยงเท่าที่มีนี่ล่ะ แล้วก็สิบ่เอาเพิ่มมาอีกเนาะพี่น้องเนาะ ข่อยก็บ่รู้อะ แต่ว่าลูกข่อยที่เลี้ยงมานี่อยู่นำข่อยมานี่ข่อยต้องเอาไว้ให้เบิดอะ แม่ก็สิบ่ให้ไปไสแม้แต่ตัวเดียวก็สิบ่ให้ไป เลี้ยงไปจนกว่าเราสิจากกันไปข้างหนึ่งอะเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดก็อย่าว่าข่อยเด้อพี่น้องเอ้ยบ้านข่อยก็แคบๆเนี่ย มากำหนด เท่านั้นเท่านี้ตารางวาเท่านั้นเท่านี้โอ้ยเนาะอีพ่ออีแม่ข่อยเอ้ย พวกเจ้าคิดจั่งใดเม้นมาบอกข่อยแหน่ เม้นมาเว้านำข่อยแหน่ข่อยก็คิดหลายเนาะข่อยเบิ่งข่าวแล้วข่อยก็คิดหลายหลาย จะต้องอนุโลมให้คนที่เขาเลี้ยงไปแล้วเนาะจ้ะ คนที่เขาเฮ็ดหมันให้เบิดแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิบ่เดือดร้อนปานใดดอก ฉันกลับมาแล้วทองชัย สวัสดีจ้า <laughs> โอ้ย หนักอกหนักใจพี่น้อง เบิ่งข่าวหลายก็ปวด คิดหลายจนปวดหัวไหม แต่ว่าอั่น แมวอยู่บ้านนี่ก็บ่ได้เฮ็ดความเดือดร้อนให้ผู้ใดเด้อพี่น้องเอ้ย ก็ กินแล้วก็ไปถ่ายพู้นเห็นบ่พู้น ก็สวัสดีเด้อพ่อๆแม่ๆทั้งฝั่งลาวฝั่งไทยแล้วก็ต่างประเทศทั่วโลกเนาะจ้ะเนาะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยจ้ะเด้อ กด Subscribe กดกระดิ่งเนาะจ้ะเนาะสิได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วก็อย่าลืมกดติดตามเด้อพี่น้อง มื้อนี้ก็ได้ขึ้นเดึกแหน่มืดแหน่ คาแต่เบิ่งข่าวเกี่ยวกับ หมาแมวอยู่เนาะ คนที่เลี้ยงหมาเลี้ยงแมวต้องไปฝังไมโครชิป อันบ้านจักตารางวาจักตารางวาง กำหนดจักโตจักโตเนาะพี่น้อง ก็ เฮาบ่รู้ดอกจักตารางวาแต่ว่าอั่นของเฮามันก็แคบเติบอยู่สำหรับ แมว20กว่าโตเนาะ มันก็แคบเติบอยู่นี่ สวัสดีค่ะนงนาถ channel มือใหม่ค่ะจ้าสวัสดีจ้าคุณนงนาถ สวัสดีเด้อจ้าเด้อ ที่เข้ามาให้กำลังใจเนาะเดี๋ยวจะตามไปเด้อเดี๋ยวจะไปตามที่บ้านเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ แล้วเฮาก็สิแคปไปแคปหน้าจอไว้เนาะจ้ะ ติดตามแล้วจ้าขอบคุณหลายๆจ้าเดี๋ยวก็ ลงไลฟ์แล้วก็ตามไปเด้อจ้ะเพราะว่าเดี๋ยวแคปหน้าจอไว้แป๊บหนึ่ง เพราะว่า ของเรามีเครื่องเดียวเนาะขอบคุณมากนะคะจ้า เราก็ ช่วยช่วยกันเนาะช่วยช่วยกันดัน เดี๋ยวก็ ช่วยช่วยกันดันเนาะ ก็ขอบพระคุณมากๆเด้อคุณนงนาถเนาะทำช่องเกี่ยวกับอะไรเนาะเนาะ นงนาถ channel เดี๋ยวเข้าไปตามเด้อจ้ะ คุณแม่นงนาถหรือเปล่าเนี่ย เรียกคุณแม่แล้วเนาะ ก็ ขอบคุณหลายๆเด้อจากคุณแม่นงนาถเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวก็ ทำกับข้าวค่ะอ๋อเราก็ชอบดูคน ทำกับข้าวคนกินข้าวด้วยเลย ชอบ ชอบชอบดูคนกินอย่างกินส้มตำพวกเนี้ย ตำบักหุ่งเฮ็ดกับข้าวกับปลาเนี่ยจ้ะ มัก มัก อายุ56โอ้ยแม่นงก่อนเกิดก่อนหนูอีกนะเนี่ย เกิดก่อนหนูอีกหนูอายุ53เอง เกิดก่อนหนู3 ปีเนาะ จะเข้า54แล้ว เดือนมีนานี่แหละมีนาปีหน้าเนี่ยนะ จะ54ขอบพระคุณหลายๆเด้อคุณแม่น้องนาดเนาะ เดี๋ยวลงไลฟ์แล้วก็จะไปหาเนาะ ขอบพระคุณหลายๆเด้อจ้ะ เราก็ สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ทั้งสามท่านเด้อจ้ะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ให้นำแน่เด้อจ้ะเด้อ เกินกันไม่กี่ปีจ้าเกินกันไม่กี่ปี ก็